สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังที่จากห่างหายกันไปนานเนาะ วันนี้เราก็มาทำปูทะเลไข่ดองนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ สีส้มๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ไข่ปูดองนะคะ เป็นปูทะเลตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้ กินคู่กับใบผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ สีจะเป็นแบบส้มๆอย่างนี้เลย อันนี้คือสดนะคะทุกคน ถ้าไม่สดจะเป็นอีก เป็นอีกสีหนึ่งเลย ค่ะ ถ้าสี ถ้าเป็นปูทะเลสดก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีส้มเข้มนะคะทุกคน สามารถกินเล่น กินคู่กับข้าวอันนี้ได้หมดค่ะ แล้วก็แบบที่สำคัญคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเขาแบบ รสชาติแบบแซ่บมากนะคะ นี่เลย ใครที่ยังไม่เคยกินนะคะ อยากให้ลองเนาะ อาจจะบอกว่าอร่อยมาก เพราะส่วนตัวนาวชอบอาหารทะเลค่ะ นี่เลย แบบให้ดูแบบไข่เน้นๆนะคะ ไข่ปูดอง บางคนใครที่ชอบกินเนี่ย อยากให้ลองมากเลยค่ะ พวกอาหารทะเล ใครที่ชอบอาหารทะเลเนี่ย อยากให้ลอง อยากให้ได้ลองกินปูทะเลไข่ดองก่อน อยากจะบอกว่ามันกินแล้วจะติดใจ เพราะนาวนี่ชอบมากค่ะ นี่เลย กินคู่กับกระเทียมก็อร่อยนะคะ ใช่ แต่ถ้าบางคนไม่ชอบผักแบบกระเทียม หรือว่าจะเป็นใบผักชีฝรั่งอย่างเงี้ย ถ้าไม่ชอบเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วแต่คนชอบว่าอยากกินคู่กับอะไร แต่ส่วนตัวนาวก็คือว่าชอบ ชอบกินคู่กับกระเทียมนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แบบ ก็จะแซ่บมาก รสชาติจะแบบเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ คือสามรสค่ะ เปรี้ยวเผ็ด หวาน หวานนี่คือจะได้รสชาติจากเนื้อไข่ อ่า ไข่ปูนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อนะคะ บางคนถามว่ามีเนื้อไหม มีนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆค่ะเนื้อปูเนี่ยจะเป็น จะมีที่จะมีมากก็คือตรงช่วงกล้ามนะคะ กล้ามปูจะมีเนื้อ เนื้อเยอะมาก มันจะมีหลายไซส์หลายขนาดของปู แต่ตัวเนี้ยคือที่ ที่เราทำก็คือจะเป็นปู ปูตัวใหญ่นะคะ อันนี้คือไซส์ เอ้ยไม่ใหญ่นะ ไซส์กลาง ไซส์กลาง ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือแบบ จะอีกแบบเลย จะใหญ่มาก ใหญ่เต็มจานนี้นะ น่าจะได้เลยนะคะ แต่เราแบบกินคนเดียวเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทำกินเองง่ายๆนะคะทุกคน หรือว่า เอาง่ายๆเลยคือ เรามีปู ปู ปูไข่ เราสามารถทำเองได้ แค่เรามี มีผักแล้วก็ทำน้ำจิ้มนะคะ เป็นสูตรของเราเองก็ได้ ง่ายๆ ชอบกินแบบไหนก็ปรุงรสไปแบบนั้นเลยค่ะทุกคน นี่เลย เน้นเนื้อปูมากค่ะ เนื้อไข่ปูกับเนื้อปูนะจะเน้นนะคะ จะให้ทุกคนได้ดู ตอนนี้ให้ดูเป็นไข่ก่อน บางคนแบบว่าอยากเห็นชัดๆว่าไข่ปูกับเนื้อปูเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อช่วงก้ามปูนะคะ ตรงนี้เนื้อจะเยอะมากๆ นี่ขนาดไซส์กลางนะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เลยอะ นะว่ามันจะต้องเยอะกว่านี้ นี่ค่ะ ไอ้สีส้มๆจะเป็นไข่นะคะทุกคน ไข่แบบแน่นมาก แน่นท้องมากค่ะ คือนาวคัดมากับมือ คือเน้นไข่ไง ส่วนตัวนะชอบกินไข่ปู แบบกินกับข้าวหรือกินเล่นก็ได้นะคะ อยากให้ได้แบบทุกคนได้ลองว่ารสชาติ รสชาติมันโอเคมาก อร่อยมากจริงๆ นี่นะคะ ไม่ ไข่ปูจะไม่ได้มีแค่ช่วงท้องนะคะ ไม่มีช่วง จะ อ่า ช่วงด้านบนนะคะ ที่กระเทียมปิดอยู่ อันนี้คือแบบไข่ปูทั้งนั้นเลยนะคะ ที่จะมีเนื้อก็จะเป็นช่วงก้ามนะคะ ช่วงก้ามปูอย่างเงี้ย เนื้อจะแน่น แล้วก็ช่วงขา เนื้อจะเยอะมากค่ะ จะเยอะกว่าปูทั่วไปนะคะ ปูทะเลเนื้อจะเยอะ ถ้าใครที่แบบชอบกินปูที่แบบเนื้อเยอะๆอ่ะ อันนี้แนะนำนะคะ เป็นปูทะเลไข่ดอง แบบนี้เลย ทำเองไม่ยากนะคะทุกคน ง่ายๆเลยแค่เรามีปูไข่ดองเนี่ย เราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเองง่ายๆ ราดไปแล้วก็ผักที่เราอยากกินคู่กับปูไข่ดองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แล้วแต่คนชอบว่าชอบตัวเล็กตัวใหญ่ หรือว่าไซส์กลางจะมีสามไซส์อะ สามขนาด ไซส์กลางนี้ ไซส์กลางอ่ะจะทานได้ประมาณ สองสาม คนนะคะ สองสาม คนก็น่าจะพอดี แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เลย อันนี้จะห้า ห้าคน หกคนได้นะคะทุกคน แต่คือนาวกินคนเดียวอ่ะ กินแบบคนเดียว ก็ประมาณสองวันอะถึงจะหมด <laughs> นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยว อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ เหลือมากินด้วยกันก็ได้นะ เพราะนาวกินคนเดียว กินคนเดียวตลอดเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งนี้ต้องมีปูไข่ดองทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่ง หนึ่งวันน่ะ น่าจะ น่าจะทำ ทำกินเองนะคะ เพราะว่านาวเป็นคนชอบกิน อ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ แบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเคยแบบ คนอื่นทำให้แล้วมันแบบหวาน หวานเผ็ดอย่างเงี้ย มันไม่ใช่รสชาติเนาะ แล้วแต่คนชอบอะค่ะว่าอยากจะทำกินรสชาติไหน น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเราสามารถทำเองง่ายๆเลยนะคะ นี่เลย แบบไข่เห็นไข่แล้วก็แบบน่ากินนะคะ ส่วนตัวนั้นแล้วก็ไม่ค่อยชอบทาน ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบกินเนื้อเท่าไหร่นะ แต่เป็นคนชอบกินไข่ปู แต่ถ้าได้ยิ่งกินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ข้าวน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ย โหย มันอร่อยมากอะ จริงๆ อันนี้ไม่ได้โม้นะคะ อันนี้พูดจริงอยากให้ทุกคนได้ ได้ลอง ลองกินกันทุกคนอะนี่นะคะ จะให้ดูช่วงนี้ เพราะมีคนถามนามาเยอะว่า อยากให้ อยากให้เห็นชัดๆว่าปูทะเลไข่ดองอ่ะ เป็นแบบไหนนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน บางคนก็ชอบแบบไซส์เล็ก ถ้าไซส์เล็กนะคะจะเป็นแบบไซส์เล็กเลยอ่ะ ไข่มันก็จะเต็มท้องแต่ว่าเนื้ออาจจะน้อย อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติคนชอบแบบเนื้อกลางๆ เนื้อไม่ต้องเยอะเกิน แล้วก็ไข่แบบพอดีพอดี ก็เลือกไซส์กลางแบบนาวก็ได้ค่ะทุกคน ถ้ากินคนเดียวสองวันอะนะคะ เพราะ เพราะว่าปู ปูทะเลไข่ดองสามารถ เก็บแช่ไว้กิน กินต่อได้นะ อันนี้นาแนะนำ แต่ถ้าบางคนไม่อยากเก็บอันนี้เราก็สามารถว่า อ่ะ เราซื้อเป็นปูไข่ดองมาแล้วก็ หรือว่ามาทำกินเองอย่างเงี้ยง่ายๆก็ได้นะคะ ใช่ บางคนแบบกินวันต่อวันอะไรอย่างงี้ แต่นาวชอบกินแบบตอนแช่เย็นอะ คือทำเสร็จก็คือต้องแช่เย็นอะ แล้ว แล้วมันก็จะ มันก็จะได้อรรถรสก็คือว่ามันจะไม่ หรือว่าเป็นคนชอบกินเย็นอยู่แล้วนะคะนี่ เพราะว่าถ้ากินเย็นๆอะ แล้วเรามากินกับข้าวหรือมากินเล่นอย่างเงี้ยค่ะ มันอร่อยนะทุกคน แล้วแต่คนชอบอีกแล้วเนาะ นี่นะคะ เนื้อก็จะแบบเน้นๆแน่นๆอย่างนี้เลย อันนี้ไซส์กลางนะ ค่ะ ยังไงนะก็ขอฝากคลิปนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนแบบว่ารับชมนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นาด้วยนะคะทุกคน นาจะได้แบบว่าทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูอีกว่า นาว่านาจะทำอะไรกินต่อไปนะคะ วันนี้นาก็มาให้ดูเนื้อปูนะคะ ไข่ปูนะคะ เผื่อบางคนอยากทำกินเองง่ายๆ อันนี้นำมาแนะนำนะคะ ยังไงนะก็ฝากนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนาด้วยนะคะ ถ้าคนไหนสนใจ หรือว่าจะสอบถามนะคะ สามารถสอบถามเราได้นะ